ส่วน เอฟ เอ ครับรอบรองชนะเลิศคู่ที่สอง โคเวนทรีเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่าพี่
ครับ
อืม
จอมมั่นใจไหมโอ้โหโคเวนทรี
โอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์
นิ่มๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหม
คือธรรมดาแมนยูอะผมจะไม่เจิม ผมจะไม่แบบว่าเฮ้ย
อ๋อเหรอ
อ่า
เอ้ยไม่
แปลว่านี่มั่นใจจริง
คือคือตั้งแต่ผมเป็นเด็กผีมาแมนยูอะเวลาเข้ารอบตัดเชือกเอฟเอครับแล้วถ้าเจอทีมที่
โห อ่ะ
วันนะต่ำกว่า
ต่ำต่ำต่ำกว่าหน้ากว่า
ไม่เคยพลาด
เก็บเก็บเรียบไม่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 มีพลิกไม่มีพลิกล็อก
อ่าเก็บเรียบ คือคือถ้ามันพลิกล็อกให้แพ้คนตี้แชมเปี้ยนชิพเนี่ยกูจะด่าแม่งเจ็ดวันไอ้สัตว์กูจะด่าแม่งเจ็ดวันไล่แม่งเจ็ดวัน
ไม่ เฮ้ย พี่จอม
พูดเลยเนี่ยพูดตรงนี้แล้วเนี่ยอ่ะ
พี่จอมแต่อย่าลืมนะ
เออ
ถ้าสมมุติว่าหนังฤดูกาลนี้ถ้าผู้กำกับเขาสร้างเนี่ย
อ่า อ่า
เขาจะสร้างให้มันดราม่าซ้อนดราม่า
อ่า อ่า
อ่า
หมายความว่าตอนเนี้ยแฟนแมนยูแม่งถล่มลิเวอร์พูล
นะ
อ่า
โอ้โหมึงแพ้กูกู
เออ
อ่า
ตัดแต้ม
เออเออเออ
อ่า
มึงไม่ให้ได้แชมป์เอฟเอครับตัดแต้มพรีเมียร์ลีก
เออเออ เออ
อ่า
แล้วปรากฏว่าแมนยูตกรอบเพราะโคเวนทรี
เออ
บอกได้คำเดียว
หักมุมเป็นไง
เฮีย
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
พี่ บอลยังไม่เตะอะไรเกิดขึ้นได้นะ
เข้าใจเขาบอลลูกกลมๆเข้าใจแต่ผมบอกแล้วไงก็ก็ก็มัน
อยู่ไม่ได้
เจ็ด
ก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่
เจ็ดวันติด
ถ้ามึงไม่ก็ได้เข้าชิงมึงเจอโคเวนทรีเนี่ย
อ่า
แล้วมึงไม่ได้เข้าชิงเอฟเอครับกูด่าเจ็ดวันไอ้สัตว์
เออ
กูจะด่าแม่งเจ็ดวัน
เฮ้ย
ไม่แล้วหนูบอกแล้วนะ
เออ
คือลิเวอร์พูลเนี่ย ตกรอบเอฟเอคัพเพราะแมนยู
ครับอืม
ถามว่าใจหนูอยากให้ใครได้แชมป์เอฟเอคัพหนูบอกพี่ไปแล้วหนูอยากให้แมนยูได้
อืม อืม อืมอืม
เออ
เพราะอย่างน้อยเราจะได้ชื่อว่าเราแพ้แชมป์
อ๋ออ่าโอเค
อืม
ถูกไหมพี่ตุ้ย
อ่าอ่าอ่า
ครับ
แต่ถ้ามึงตกรอบเพราะคนที่เนี่ยเอาเหอะยันจบฤดูกาลหนูจะเล่นเหมือนกัน
เออ เล่นไปเลย
เล่นเหมือนกัน
เล่นไปเลยผมสนับสนุนเลย
พี่จอม เออพี่จอมเมื่อกี้พี่บอกว่าเออเจอโคเวนทรีแบบเออหมายถึงว่าโดยประวัติที่ผ่านมาเนี่ยถ้ารอบ
<laughs>
อ่าฮะ
รองชนะเลิศเจอทีมวันนะต่ำกว่าอะไรอย่างเงี้ยนี่คุณก็ถามว่าพี่จอมเออแต่ว่าวันนะแมนยูตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่า
ใช่
ว่าอยู่วันนะไหน ว่าอยู่วันนะไหนเหมือนกัน
โอ้
เออ
พี่แต่มองอีกแบบนึงนะ
คือถ้าดูฟอร์มการเล่นอะ
อ่า
แมนยูแม่งเหมือนทีมกลางตารางอะ ใช่ไหม
ไม่พี่แต่ว่าสมมติว่าพี่ชนะผ่านไปได้เนี่ย
อืม
พี่ไปชิงกับแมนซิตี้นะพี่ไหวเหรอ
ก็นี่ไงก็อยากให้แมนซิตี้เอาเด็กลงเจอเชลซี
อ๋อก็คือไปลุ้นว่าชิงกับเชลซีอ่
อืมอืม
เออไปชิ
า
อืมอืม
งไปชิงกับเชลซีมันงานเบากว่า
อ่ะแต่นี้แมนซิตี้เขาเตะก่อนอ่ะสมมติแมนซิตี้เขาจัดการเชลซีได้เขาเข้าไปรอชิงอ่ะ
เออ ก็ก็ยังหวังว่าเอฟเอคัพมันจะมีมนต์ขลัง
อ่า
เหมือนขัง
เออเอฟเอคัพนัดชิงเนี่ยพลิก
แจ็คผู้
อ่า
ล็อกบ่อย
พี่เออ
แจ็คพ่อค้ายักษ์มันมี
อ่าอ่า
อ่า
รายการนี้ไหม
อ่า
อ่า
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์แต่เชื่อเถอะแจ็คฆ่ายักษ์แต่รับรองนะเชื่อ
อ่า
เออตั้งเริ่มตั้งแต่รอบรอง
หนูเนี่ย
อ่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วเจอกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์แมนเชสเตอร์ดาร์บี้
ในนัดชิง
นัดชิง
อ่า
อ่า
สิบกว่าวินาทีเองแม่งกูโดนแล้วไอ้สัตว์
<laughs>
กุนโดกันกูจำได้เลยแป๊บเดียวเคลียร์มาปุ๊บไม่ถึงสิบวินาทีตุ้มเดียวเลย
เออ เออ
เอ้ยผมผมจำเกมไม่ได้ละคือแพ้แบบไม่มีลุ้นเลยใช่ไหมหรือว่าได้ลุ้น
ไม่ หนึ่งศูนย์แล้วตีเสมอได้
เฮ้ยเหรอเหมือนด้วยเหรอ
ใช่ตีเสมอ
ตีเสมอได้ก่อน
แปลว่าได้ลุ้นก็สู้ได้
อ่าได้ลุ้นแต่แพ้แค่สองหนึ่งแต่ว่าเกมอ่ะไม่ได้ลุ้น
อ๋อ อ๋อเกม
เกมตู้ไม่ได้เลย
ลูกเกมเขาก็เขาก็พับอยู่ข้างเดียวอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าแต่สกอร์ได้ลุ้น
นะฮะ อ่าสกอร์มันไม่ได้ขาด
อ่า เอาหน่ะนัดชิงนะ
ครับ